สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับ Jhero Channel นะครับ คือตั้งแต่ผมซื้อ PlayStation ห้า มาประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย ผมก็เพิ่งทราบนะครับว่ามันมีเกมที่ชื่อว่า Astro Playroom ที่แถมฟรีมากับเครื่องเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าคุณซื้อ PlayStation ห้า มาเนี่ย แล้วคุณยังไม่มีเกมเล่นนะฮะ คุณก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับ มันเป็นเกมที่ติดมากับเครื่องเลย ซึ่งมันให้อารมณ์เหมือนว่าคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในเครื่องอยู่ในตัวเครื่องของ PlayStation ห้า เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นเกมที่สามารถทำให้คุณเนี่ยรู้ว่าจอย DualSense ของ PlayStation ห้า เนี่ยมันวิเศษยังไงนะครับ มันทำอะไรได้บ้างนะครับ เกมนี้ก็จะดึงศักยภาพของจอยออกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมได้ลองเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ทุกอย่างเพราะว่าผมตั้งให้เป็นภาษาไทยนะครับ คือถ้าผมเข้าเครื่องมาเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมสังเกตก็คือ เอ่อมันมีเสียงออกจากจอยตัวจอย DualSense ด้วยแล้วครับแล้วก็ เอ่อมีมีการสั่นแล้วด้วยนะครับ คือเท่าที่ผม เห็นคนพูดถึงกันนะฮะ คือเกมเนี่ยมันมี เอ่อเราบังคับเป็นตัวหุ่นยนต์เล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็เข้าไปในตัวเครื่องของ PlayStation ห้า นะครับ เกมมันเป็นแนว Adventure นะครับ คือเราบังคับตัวละคร เป็นอ่าเหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบ Crash Bandicoot อะไรเงี้ยนะครับ อ่านี่เขาให้เรา ลองทดสอบปุ่มนะครับคุณผู้ชม อ่า Touchpad นะครับ อ่าผมนี่ผมผม touchpad อยู่ โอเค อ่านี่ฮะเป็น motion ให้ให้เราเหมือนแบบว่าขยับจอยไปมา อ่ามีไมโครโฟนด้วยนะฮะไมโครโฟนจะอยู่ตรงนี้ให้เรา เราก็เป่า คือจอยมันเหมือนมีชีวิตเลยฮะคุณผู้ชม เท่าที่ผมเล่นมาเกมบน PlayStation ห้า มาเนี่ย ผมเพิ่งเล่นอ่า Demon Souls ไปเกมเดียวนะครับ นอกนั้นผมจะจะเล่นเกมของ พี เอส สี่ แต่ว่า เกมนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะดึงศักยภาพของจอย พี ห้า ออกมาได้ได้เยอะนะครับ ให้รู้ว่าเหมือนจอยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ มันเหมือนมีชีวิตเลยนะ ให้เรา touchpad นะครับ แบบนี้โอ้ อ่าเป็นตัวน่ารักน่ารักนะครับคุณผู้ชม มันน่ารักจริงๆแหละ ผมจะไม่เล่นเกมนี้จนจบนะฮะ ผมอยากรู้ว่า มันทำอะไรได้บ้าง เออเนี่ยจริงทุกคนมันเหมือน Crash Bandicoot เลย เก็บเหรียญไปมา อ๋อ โอเค คือมันมันสั่นเฉพาะเฉพาะช่วงที่เราแบบ ขยับด้วยนะคุณผู้ชม เช่นแบบว่า เนี่ยจอยมันจะมันจะหน่วงด้วย มันจะหน่วง มีการหน่วง คือได้อารมณ์ แบบ คือไม่ได้หยุดไม่ได้สั่นเป็นจังหวะเดียวครับคุณผู้ชม มันจะสั่นแบบ ให้ตามอารมณ์เกมอะตามอิริยาบถของของเกมไปด้วยอะฮะ มาครับมาครับมาแล้วเพย์หนึ่ง เป็นไงล่ะคุณผู้ชมเกิดทันไหม คิดถึงกันละสิ ซี พี ยู Plaza นะครับ คืออ๋อเราจะเข้าไป เล่นตรงไหนก็ได้หรือเปล่านะฮะ น่ารักดีนะคุณผู้ชม มันเป็นเหมือน หุ่นแบบแอสโตรนะฮะอ่ะเราไปที่เพย์หนึ่งเลยแล้วกันนะฮะ ไปได้เลยหรือเปล่า อ่าเข้าไป ห้องแลบ PlayStation ทำอะไรได้อะ นี่เรากำลังอยู่ในเครื่อง PlayStation เหรอเนี่ย ในเครื่องตัวเครื่องมันเป็นอย่างนี้เหรอฮะ อ่าเป็นมินิเกมเหรอ อ๋อให้เราโยก นะฮะอ้าวออกมาแล้วเออช่างมันเล่นไม่เป็น มันวิ่งได้ไหมเนี่ย มันเดินได้ช้าแค่นี้เองเหรอ แต่ถึงเป็นเกมฟรีที่แถมมานะครับ ผมว่ามันก็ภาพมันยังสวยอยู่นะฮะ คือสังเกตได้เลยว่าเอ่อภาพมันนิ่งมากทุกคน มันไม่มีแบบกระตุกไม่มีอะไรเลยฮะ แล้วก็ มันเครื่องไม่พัดลมไม่ดังไม่มีอะไรร้อนเลยฮะ ผมว่ามันดีมากอ่ะเราลองไปตรงนี้ดูบ้างฮะ ป่าแห่งการ render อ่า เป็นเกม adventure ทั่วไปนะครับ น่ารักน่ารัก คือการที่คุณซื้อ PlayStation ห้า มาในช่วงนี้เนี่ย ต้องบอกคุณผู้ชมว่าราคามันแรงนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณซื้อแต่เครื่องแล้วยังไม่มีเกมเล่นนะ คุณมีเกมนี้แน่นอนอยู่แล้ว ให้คุณเล่น โอเค โอเคเฮ้ยผมว่าดีอ่ะ จอยมันสั่นอยู่ตลอดเวลาเลยคุณผู้ชม อ่า ให้เราขึ้นนะฮะ คือจังหวะกระโดดทุกอย่าง แล้วก็มันมีแบบความความหน่วงของปุ่มด้วยนะฮะ เนี่ยนะฮะ คืออย่างอย่างอย่างเนี่ยการดึงแบบนี้ฮะมันจะสั่นเฉพาะแบบ อ่า ให้เราเดินไปเหรอ อ๋อนี่เนี่ยคุณผู้ชมมันแบบเอียงจอยได้ฮะ คุณผู้ชม อ่าเอ้ยเอ้ยดีฮะ อ่าอ่านี่ฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเอียงไม่เป็นโอเค คืออนาคตผมว่าเกม อนาคตเกม PlayStation ห้า ที่จะลงผมว่ามันจอยมันมันวิเศษมากเลยฮะแล้วผมตาย <laughs> คุยเพลิน คือตอนตายมันก็สั่นอีกแบบหนึ่งด้วยนะฮะ คือมันเก๋มากคุณผู้ชม ไม่ตายรอบนี้ฉันไม่ตายนี่ฉันหลบ เรียนรู้ฮะเรียนรู้และจดจำ แล้วทำไมให้ <laughs> มันช็อตเรา นี่ฉันต้องตายอีกกี่ตัวเนี่ย หลบทางนี้ก็ได้ นี่ฉันเรียนรู้แล้วฉันจะตีมันก่อน โอ้ยตายอีกแล้ว อ่านี่นี่เราเราเปลี่ยนเราย้ายที่ได้นะคุณผู้ชม คือมันมีเสียงออกจาก ออกจากจอยตลอดเลยฮะคุณผู้ชมแล้วก็ ที่ที่วิเศษคือเสียงเท้าอ่ะมันจะมีเสียงเดินอ่ะตักแตกตักแตกอยู่ในจอย อะไรเนี่ยบ่อน้ำพุเหรอ อ่าอ่าอ่า คือเล่นได้เพลินๆนะฮะคุณผู้ชมมันไม่ได้แบบ ขนาดนั้นว่าแบบเอ้ยเกมมันสั้นหรือเปล่าเป็นเกมแถมนะครับผมว่าเล่นเล่นจริงๆเล่นหลายๆรอบก็ได้นะสนุกดี ตกน้ำด้วยตายไหมไม่ตาย นี่เวลาดำน้ำเวลาเวลาว่ายน้ำมันหน่วงด้วยคุณผู้ชมจอยมันจะหน่วงด้วยฮะ เออ โอเคโอ้ดีนะ แล้วฉันต้องไปลุยควันเหรอ อืมลุยฝุ่นลุยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แน่แน่ แล้วไงอ่ะอ่าให้เราเข้าไป ตีนะ อ่า ภาพน่ารักนะฮะ ผมว่าผู้หญิงก็เล่นได้แบบเนี้ย เด็กๆเล่นได้น่ารักดี มันจะอยู่กับเราไปอีกนานนะฮะ พี เอส ห้า ผมบอกเลย เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมก็ตอนที่ผมซื้อ พี เอส สี่ มาผมก็อยู่กับ พี เอส สี่ ไปนานพอสมควร อ่านี่ให้เราใช้ ทัชแพด นะครับ รูดซิป มันจะเป็นหุ่นยนต์เหรอ อ่า นี่ให้เราเอียงเห็นไหมฮะ เดี๋ยวทำไงต่อ อ๋อ เอียงแล้วกระโดด อ่า คุณผู้ชม เอามันเก๋ดีนะฮะ อ่า ไปเอ็นซ้าย เอ็นขวา มันมี มันมีความเป็นสปริงตรงนี้ด้วยฮะ คุณผู้ชม ตรงปุ่มเนี่ย เนี่ย มันแบบ มัน มันอารมณ์ มันหน่วงจอยจริงๆฮะ คือผมว่าถ้าเล่นเกม shooting อ่ะ เกมแบบยิงอ่ะ ผมว่ามันไอ้นี่มากเลยครับ จอยมันวิเศษมาก อ้าว ผมตก ตกตา ดีครับ ดี ดี อันนี้ต้อง ต้องตรงๆใช่ไหม โอเค เออ ผมว่ามันน่ารักดีฮะ อะไรก็เรา เราเวลาเราไปแบบไหนแล้วเราก็จะกลับไปแบบเดิมได้ฮะ เออ ประมาณนี้แล้วกันครับคุณผู้ชมสำหรับคนที่อยากจะซื้อ PlayStation ห้า ตอนนี้เนี่ย ก็ราคามันสูงมากนะครับ แต่ว่าผมว่าก็มีเกมนี้แหละที่แบบว่าติดมากับเครื่องแล้วก็สามารถเล่นไปพลางๆก่อนสำหรับคนที่แบบยังไม่ได้มีตังค์ซื้อเกมหรือว่ายังไม่มีเกมที่อยากเล่นนะครับ ก็ ผมว่ามันสนุกดีนะครับ คือเราได้ดึงศักยภาพ ของจอย PlayStation ห้า แบบ ให้เราเล่นได้รู้ถึงอารมณ์เนี่ย ผมว่ามันวิเศษมากนะครับ จอยมันเหมือนมีชีวิตจริงๆนะฮะ สำหรับวันนี้ Jhero Channel ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ